เอาเลย วันแห่งการชดใช้ได้มาถึงแล้ว จัดการฉันเลยสิ มันจะได้จบสิ้นสักที ชีวิตของประวินเนี่ย มันต้องทดแทนด้วยชีวิตของฉัน คนที่ฆ่าเขา แต่ฉันขอร้องนะ อย่าทำอะไรอุมา เพราะเธอไม่เคยเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
คุณหมอ คุณกำลังเข้าใจผิดทั้งหมด ผมไม่ได้ต้องการฆ่าคุณ คุณไม่ได้ฆ่าประวิน แล้วผมต้องการฆ่าคุณไปทำไม แต่ผมต้องการฆ่านางผู้หญิงคนนั้น นางแช่ม มันสมควรจะตาย ผมต้องการฆ่ามัน
อะไรนะ ยายปีศาจนั้นแจ้งจับท่านหญิงเหรอ
จริงๆครับ ไอ้มิ่งมาให้ผมมาถามท่านว่าตอนนี้คุณวาสินอยู่ที่ไหนครับ
นั่นสิ วาสินอยู่ไหน
เห็นว่าไปโรงพยาบาลกระหม่อม
ยังไงยังไงอ่ะมาดก็ไม่ให้ท่านหญิงถูกจับหรอก
ถ้าอย่างนั้นพวกเราทั้งหมดต้องรีบไปที่บ้านหมอพรตนะ ไปบอกท่านหญิงใจเย็นๆไว้ก่อน
งั้นรีบเสด็จเถอะพระบาท เชิญกระหม่อม
จับมาเลยสิคะคุณตำรวจ หมอเขาก็พิสูจน์แล้วว่าว่าแผลฉันน่ะถูกยิงจริงๆอ่ะ
เดี๋ยวฮะ ผมต้องสอบสวนนั้นก่อนนะครับไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้ามาจับมันไม่ได้นะครับ
มัวแต่ชักช้าเดี๋ยวมันก็หนีไปหรอก
ฉันไม่เคยทำอะไรผิด ฉันก็ไม่คิดจะหนีหรอก เพราะฉันไม่ได้ทำอะไรผิด
ต้องมาทำพูดดีหรอก ติดตารางคราวนี้จะรู้สึก
สวัสดีครับ
ตามสบายนะ
ต่อให้ยกพวกกันมาคึกๆอย่างเงี้ยก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอก
มันไม่แน่หรอกแม่แช่ม
คุณหมอ ไม่ต้องมาพูดดีเลย ตัวเองก็ยังไม่พ้นคดีฆ่าเมียตายหรอก เหมาะกันดีแล้วล่ะ ผู้หญิงก็ร้ายผู้ชายก็เลว
หยุดพูดเหลวไหลสักที สารวัตรครับ ผมมีคนมายืนยันว่าท่านหญิงอุมารังสีน่ะเป็นผู้บริสุทธิ์
ไม่จริงพยานเท็จอย่าไปเชื่อมันค่ะตำรวจ
เอาละครับเอาละครับผมยังไม่เชื่อใครทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวคุณหมอ คุณหมอคุณหมอบอกว่าคุณหมอมีพยานมายืนยันใครครับ
ผมเอง
ใคร
นี่คือกุญแจไขปัญหาไหมคะ คุณราชิต
แก แกยิงฉัน
เดี๋ยวตกลงว่าใครยิงป้ากันแน่เนี่ย
นางครูอุมาค่ะ
ผมเป็นคนยิงยายบ้านี่เอง ขณะที่แกกำลังจะยิงคุณผู้หญิงคนหนึ่ง
นี่ ที่คุณพูดเนี่ยนะ คุณจะโดนข้อหาพยายามฆ่านะเนี่ย
ผมรู้ดี แต่เหตุผลที่ผมยิง นอกจากจะช่วยคุณผู้หญิงนี่ ผมยังต้องการแก้แค้นยายแช่ม ที่มันฆ่าคู่รักผม
ใคร
คุณประวิน ภรรยาคุณหมอพรส
เป็นไงไหวไหมชด
ไหวครับ
งั้นเดี๋ยวฉันจะค่อยๆขับรถนะเพราะว่าถ้าขับเร็วเดี๋ยวแผลแกจะกระเทือน
ผมว่าผมว่าเหยียบไปเลยดีกว่าครับเดี๋ยวไม่ทันนะครับ
แกไม่กลัวแผลแกจะอักเสบเหรอ
ไม่ถึงกับตายหรอกครับแต่ถ้าช้าทุกอย่างมันจะสายนะครับคุณ
ไปกันไป
หลังจากที่ประวินตาย ผมก็เตลิดเปิดเปิงไป ก็ตกใจและเสียใจอยู่พักใหญ่ หลังจากนั้นผมก็กลับมาแก้แค้น จนกระทั่ง มาได้ยินยายแช่มพูดกับหลานและก็ผู้หญิงคนหนึ่ง ถึงได้รู้ว่าคนที่ฆ่าประวินไม่ใช่คุณหมอ แต่เป็นตัวยายแช่มเอง
ไม่จริง แกโกหก แกโกหกหน้าด้านๆเลย แกได้ค่าเป็นพยานเท็จจากเขาเท่าไหร่ อย่าไปเชื่อมันนะคะคุณตำรวจมันโกหกค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยว ผมเนี่ย จะรับฟังเหตุผลของทุกคนเลยนะครับ อ่าแล้วที่คุณบอกว่า คุณเป็นคนยิงเมื่อคืนเนี่ยคุณมีหลักฐานอะไร
ปืน
มากนะคุณราชิต
นี่แปลว่าท่านหญิงพ้นผิดแล้วใช่ไหมครับ
แต่คุณหมอยังนะ คุณหมอยังมีคดีฆ่าคนตายอยู่คุณหมอยิงเมียตาย ฉันเห็นกับตานะคะคุณตำรวจคุณหมอยิงเมียตายค่ะ
ป้าเห็นแค่คนเดียวใช่ไหม
ไม่ ไอ้ชดหลานชายฉันมันก็เห็นด้วย
ครับผมเห็น
ชด แกมา ดีแล้ว แกมาช่วยเป็นพยานให้ฉันนะ ว่าหมอ หมอฆ่าเมียตัวเอง
ผมขอเล่าตั้งแต่ต้นดีกว่านะครับ
แกมา ดีแล้ว แกมาช่วยเป็นพยานให้ฉันนะ ว่าหมอ หมอฆ่าเมียตัวเอง
ผมขอเล่าตั้งแต่ต้นดีกว่านะครับ
ราชิต
ประวิน วันนี้ทำไมมาดึกนะครับ
คุณหมอนะสิคะไม่ยอมนอน ดิฉันสังหรณ์ใจว่า คุณหมอจะรู้เรื่องของเรา ดิฉันกลัวเหลือเกินค่ะ
ประวิน คุณรักผมมากพอที่จะหนีไปด้วยกัน ถึงแม้ว่าผมจะไม่รวยเท่าหมอพรส สาบาน ทำให้คุณมีความสุข จะหนีลงใต้ด้วยกัน ที่นั่นผมพอมีคนรู้จัก ประวินราชิต พรส ประวิน ประวิน
ปวิน
ป้า ป้ายิงคุณปวินทำไมอ่ะ
หุบปากแกไว้เลยนะไอ้ชด ทุกอย่างข้าจัดการเอง คุณหมอ คุณหมอยิงคุณปวินตาย ใช่ไหมไอ้ชด
คุณหมอยิงคุณปวิน แผนการร้ายทั้งหมดเป็นของป้าแช่มทั้งนั้น แม้แต่ให้หลอกคุณครูมาให้ตามไปดูคุณทิพย์จนเกือบจะถูกทำร้าย ให้หลอกคุณครูมาไปปล้ำ แต่คุณหมอก็ตามมาช่วยไว้ได้ทัน
ไอ้ชด โกหก แกทรยศ
ป้า
อย่าไปเชื่อมันค่ะมันโกหกมันโกหกทั้งนั้นเลย
ป้า
แกทรยศกับฉัน แกทรยศกับฉันไอ้ชดอย่าไปเชื่อนะคะตำรวจไม่ใช่
ป้า ผมต้องควบคุมตัวคุณป้าไว้ก่อนละ
ไม่ ไม่ใช่ไม่ให้ความก็ไม่ให้จับฉันไม่ได้ค่ะฉันไม่ได้
ไปตามไป
ป้า คุณหมอครับ ผมขอยอมแพ้ในความดีของคุณหมอ ผมขอทำความดีสักครั้งเถอะครับ
ไม่เป็นไร ลุกขึ้น ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ หมอพรต ขอบคุณครับผม
ป้าแช่มคงไม่ยอมมอบตัวง่ายๆ ตายจริง
อะไรเหรอ
คุณกัญญาค่ะ
ไปไหนป้าแช่มจะพาฉันไปไหน เราหมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะคุณกัญญา เราจะต้องไปจากที่นี่ค่ะเราหนีไปกันเถอะไปค่ะไป
ต้องหนีอะไรฉันทำผิดอะไรต้องหนีอ่ะ
โททูลหัวลูกแม่เชื่อแม่สิว่าเราอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วเราต้องไป
ใครเป็นลูกแก ฉันไม่ใช่ลูกแกฉันบอกแกแล้วไงฉันไม่ใช่ลูกคนใช้
คุณกัญญาไปกับแช่มเชื่อแม่คุณกัญญาเป็นลูกแม่นะ เชื่อสิ
ช่วยด้วยคุณพี่คุณพี่ช่วยด้วยไม่ใช่เป็นบ้าไปแล้ว
นี่ ฉันไม่ได้เป็นบ้าได้ยินไหมฮะแม่ไม่ได้เป็นบ้าแม่ทำทุกอย่างเนี่ยเพื่อลูกนะ เพื่อที่จะให้ลูกได้เป็นเจ้าของบ้านนี้ไงเป็นเจ้าของที่นี่ที่ใหญ่โตเนี่ย แต่ว่าคนนี้เนี่ยนะมันใจร้าย มันแกล้งแม่ มันแกล้งทุกอย่าง แต่แม่ไม่ยอมนะ แม่ไม่ยอมให้มันทำอย่างนั้นกับกัญญาลูกแม่เป็นอันขาด แม่ไม่ยอมไปเถอะลูกเราไปกันไปเถอะไป
หยุดนะแม่แช่ม
คุณพี่คุณพี่ช่วยด้วยคุณพี่
แม่แช่มปล่อยกัญญาแล้วมอบตัวให้ตำรวจซะ
อย่ามายุ่งกับลูกฉัน นี่ลูกฉันนะ ฉันจะเอาลูกฉันไปด้วย ถ้าขืนใครมายุ่งกับลูกฉัน ฉันจะฆ่ามัน มันเป็นลูกฉัน ทำไมฉันจะฆ่ามันไม่ได้ อย่านะ ใครทั้งนั้นไม่ต้องเข้ามายุ่งอย่านะ ถ้าขืนเข้ามาฉันฆ่ามันแน่เลย ไปให้พ้นให้หมด ไป ลูกแม่ เราไปด้วยกันลูกไป ไปเลยแม่ ไป ไปสิลูก กัญญาไปกับแม่เถอะอย่าดื้อสินะ แม่จะพาลูกไป แม่รักลูกนะกัน เชื่อแม่เถอะ
มันจะไป ไปเถอะนะ
กัญญา
มันจะไปได้